นี้พี่ดลิงมาค่ะแม่ครัวกำลังเอ่อสับ
เตรียมตะไคร้ไว้ใส่
เตรียมตะไคร้ผมอันนี้เตรียมตะไคร้เนาะไว้ทำกับข้าวไว้ไปทำเครื่องแกง
ไว้ไว้
เดี๋ยวนะผู้ชมเนาะอันนี้ทำอันนี้ก็คือข่าตะไคร้เป็นเครื่องหอมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บ้านเราก็จะเอ่อ
หาได้เองค่ะ
หาได้เองไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เนาะช่วยเซฟไปด้านหนึ่งนี่ก็ส่วนนี้ก็ทิ้งเนาะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เป็นเป็นไปประกอบอาหารปรุงอาหารเนาะ
จ้า จ้า
โอเค
ลูกกินของอร่อยมาหายายปอจ้า
ส่วนด้านนี้ก็คืออันนี้อ่าปรุงรสเสร็จแล้วเนาะแม่ดาวเนาะ
ค่ะปรุงเสร็จแล้วค่ะ
ว่าอันนี้ทำเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะมีเครื่องปรุงตามเครื่องปรุงรอปรุงค่ะ
อ๋ออันนี้พี่สาวทำอะไรเนาะนี่
นี่จะปรุงเครื่องแล้ว
ปรุงเครื่องอันนี้อันนี้ปรุงตักใส่สัดส่วนในเครื่องเนาะ
ปรุงเครื่องปลาร้า จ้า
อืมครับ
ไม่ใช่ยี่ห้อพระ
อันนี้อันนี้เสร็จแล้วก็คือตักใส่กระปุกไว้เพื่อที่จะรับแขกในวันต่อไปเนาะ
นี่ปลาร้ายาบอด ช่วยนุย จ้า
อ๋อ
กินเชิญค่ะอย่าให้
ครับผม
แมลงมันเยอะ
กินกับผักเครื่องเคียงจะอร่อยเนาะรสชาติจะอร่อยมากเลย
เอาพี่รีบดูสิ เอาพี่พี่รีบดูนะ
ค่ะโอเค อันนี้กำลัง
ไม่ลิดเหรอ
คละเคล้า <laughs> น่าจะไม่ลิด
ทำไมพี่ไม่ลิดล่ะ
อันนี้คละเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ
ลิดมือแต่เลย
ครับ อืมบริจาคมาแล้วว่าเอามาจากไหนพวกปลาร้าพวก
อันนี้เขาบริจาคจ้า
อ๋อบริจาคมา
บริจาคมา
เราก็มาปรุงรสเติมเองเนาะ
เออปรุงรสเอาเอง
อ๋อครับครับขอบคุณมาก
อับดาวกนับทวีปาล
น่ากินมากท่านผู้ชมเนาะอร่อยอืม
เรากนับได้เด้อ โอ้เราก็ได้เนาะ
อันนี้จะตำส้มตำเนาะอืมตำส้มท่านผู้ชมเมนูบ้านเราหลักๆก็คือส้มตำเนาะ
อร่อยมากเลย
ใช่
ก็จะกินข้าวต้มจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวตำส้มตำเดี๋ยวรอชิมในนาทีถัดไปเด้อครับผม
ปลาแดง
อืม
กำลังแดงของยาย
น่าทานจะใส่มะกรูดมะเขือเทศ
แม่ครัวต้องเตรียมพร้อมค่ะ
จะจะได้
พอแขกมาเยอะก็จะได้บุบับบุบับบุบับเลยค่ะ
อืมใช่ใช่ป้าไปทำอะไรครับขอโทษทีทำอะไรครับเนี่ย
จังนะราคาคุณพี่
อ๋อ อันนี้เอาไปจิ้มอันนี้ไปต้มใช่ไหม
อันนี้ต้มอันนี้ไว้ต้ม ต้มกระเพาะคุณจรำ
จ้ะ
จำจำประเดกบองค่ะ
อ๋อ
อันนี้ว่าจะจำแต่จำไม่ได้
อันนี้ไว้แกง
ครับ
เพราะว่ามันสุกแล้วจะ
จ้ะ
ไว้แกงค่ะ
พี่ตะลิงขอชิมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ไม่ได้เอาไว้แกงค่ะเพราะว่ามันสุกแล้ว
เอา เอาเอาเหรอ อันนี้พริกจ้าโอ้พริกมาจากตลาดเนาะครับเนาะพริกแพงไหมครับพริกแพงไหมล่าสุดตอนนี้ราคา
ไอ้นี่พริกเท่าไหร่นี่ โลเท่าไหร่ ไม่รู้ <laughs> ต้องถามคนซื้อ
<laughs> แต่แต่ว่ามันก็แพงเนาะช่วงนี้น่ะ จ้ะ
แม่
ที่บรรยากาศล่าสุดท่านผู้ชมเด้อไปซื้อพริกกับข้าว
นี่แหละได้สามสี่แล้วห้าตะเกียน
อ๋อสุกแล้วข้าวต้มสุกแล้วอ๋อข้าวต้มสุกแล้วจ้ะ สีสันน่ากินมากเลยข้าวต้ม จ้ะสุกแล้วต้มอันนี้ต่อเหรอครับผมอ๋อต้มนี้ต่อส้มตำตรงแล้วเหรอ ชิมหน่อยชิมหน่อยผู้ชมกินขนมจีนหน่อยเด้อน่าอร่อยมากเลยอืม <laughs> กินเต็มกันด้วยเนาะ ส้มตำตำซั่วเด้อ โอเค อ๋อ เออเอาข้าวมาจากบ้านตาเป๊กกันนะ มาจากไหนนี่
มาจากบ้านตะเป๊กค่ะ
อ๋อบ้านตาเป๊กใช่ไหมเนี่ย
บ้านตะเป๊กค่ะ
โอ้เยอะจังเลยอ่ะ ก็ช่วยกันขมักเขม้นแม่ครัว ปอก ปอกเอ่อหน่อไม้ เพื่อที่จะเตรียมแกง <coughs> ตรงนั้นแหละนุ่มใช่เหรอ
เจ๊ดงอยู่ทางกี่โมง
กรูอ่ะพี่จอ
ให้ประกาศตรงไหน ใน
เอาไปขายเพื่อที่จะเอา <coughs> มะพร้าวไว้ไปอันนั้นนะมะเขือเอามะพร้าวไปไว้ปอกเป็นที่น่ะ อุปกรณ์นั่นน่ะ ทำความสะอาดหมดเลย เอาไว้ปัดกวาดเศษผง ทิ้งหมดเกลี้ยงยังไว้สำหรับถวายพระนะครับ
นะครับไปใช้ในได้ทุกอย่างครับ ตอนนี้นะครับกิจกรรม
ดอกไม้เตรียม สวยงามมากจัดดอกไม้เนาะครับเนาะ
ดอกบัวค่ะ
อ๋อจัดดอกบัวสำหรับไว้ถวาย
เพื่อสักการะค่ะ
พระสงฆ์เนาะ
พระ องค์พระสารีริกธาตุนะคะจ้ะ
อ๋อ
เพื่อให้พี่น้องเราได้เข้าบูชาถวายคำบูชา
ครับ ครับผม
สวยค่ะ
สวยมากเลยดอกบัวดอกบัวไปหามาจากที่ไหนเนี่ยซื้อมาเหรอ
จ้ะ ดอกบัวเราไปเก็บมาจาก
อ๋อ
ฝั่งมูลนะคะ
อ๋อพังมูลมีมีแหล่งแหล่งสามารถ ประหยัดโดยไม่ต้องใช้จ่ายสตางค์
ประหยัดค่ะไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกไม้นะคะ
อ๋อครับ
ร่วมทำบุญด้วยกัน
ก็เลย ได้มา ทำเนาะอืม
นำให้พี่น้องเราได้จัด
สาธุเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเนาะ
ค่ะ
เออพวกเราช่วยกันทำ
ด้วยช่วยกัน
จ้า
ครับขออนุญาตแจ้ง
โอเค
ชัดเจนนะครับ
ครับผม
ร่วมแกงนะคะ
อืมเนาะ
ร่วมทำบุญตลอดวันที่
จ้า
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะร่วมทำบุญด้วยกันเรียนเชิญทุกท่านนะคะอยู่ใกล้ไกลส่งใจมาก็ได้
ค่ะเรียนเชิญผู้ชมได้มาเนาะ ครับ ส่งใจมาก็ได้เนาะอ๋ออันนี้เสร็จแล้วตอนนี้เนาะ ทานข้าวแล้วยังคุณครูเนี่ย
คุณครูทานแล้วค่ะ
อ๋อพี่น้องเราก็
พี่น้องเราทุกคนทานแล้วค่ะ
จ้าโอเค
แม่ครัว
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมเนาะครูเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้า
เต้นในวงหรือเปล่า
ครับ
นะครับขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับไม่ใช่นะครับ
เนี่ยช่วยกันประดับจัด
สนามข้างนอกนะครับเพราะว่า
ดอกไม้
เวทีหมอลำนะครับตามที่ท่าน ผู้ใหญ่สมบัติเพิ่มสูงเนินนะครับได้พาหมอลำออกเยี่ยมเวที นะครับไม่สามารถลงทำการสวดได้นะครับจองที่พื้นสนามด้านนอกนะครับ
จ้าโอ้จะจัดดอกไม้ค่ะ สวยงามมากดอกบัวสวยสวย
นะครับ
นี่ก็เสร็จแล้วก็คือแช่น้ำไว้ครับ จ้าสวัสดีครับ ไม่สบายเหรอ อ๋อไม่เป็นไรทำงานเนาะ อันนี้เธอโอยเตร อันนี้เธอตีเตร มา หา อ๋อธูปไว้บูชา อ๋อพี่น้องช่วยกัน อ่าเนาะ ธูปไม้ธูปเทียนไว้สำหรับผู้มาบูชา สุดยอดเลยพี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกันดีมาก อ๋อจัดดอกไม้ดอกบัววิธีเขาเขาทำเป็นกลีบเกลียวท่านผู้ชมจะสวยงามมาก วิธีเขาชำนาญผู้ชำนาญการจัด มันก็จะออกมาสวยงามนะครับ อืม อ๋อครับ
ทำส้มตำให้ปลาไปแป้งหม
อืม
อืม
ไหน
ตั้งไม่กัน
มันก็สิ บานบานเหรอ
อุ้ยมาละมาเอามะเขือเทศนี่เขาต้องทำไอ้นั่นใช่ไหมไอ้
ใช่ไปจิ้มกินกับ
ทำอะไรบาร์บีคิวน่ะ
อืม
เออมะเขือเทศนี่เขาต้องทำบาร์บี
อืมหวานจริงด้วยแหละ
เขาต้องทำบาร์บีคิวมะเขือเทศนี่อร่อย
อืม
น้ำมะนาว
มะนาวใช่ไหม
แต่ เธออันนี้เอาตะดัดรูสั้นน้องนนท์
ต้มขี้เหล็ก ต้มขี้เหล็กไว้ต้มขี้เหล็กนะครับ อ๋อต้มทำไมสลัดกินใช่ไหม
ให้ปลากินจ้ะให้กระดาษ
อยากกินไปทำไปอืม เรียบร้อย
ห้าโมง
เด็ดพริกแล้วเด็ดพริก
เอาก็ปรับกี่หอยกิมจู
อืม
ใคร
ทานไปลูก ชิมดูสิ
ไรตะดัดกี่ยม
เรียบร้อย สวัสดีอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ คือ บรรยากาศตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศ ให้ชมไปพลางๆก่อนก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่ เต็นท์พิธีนะครับ พิธีการพิธีกรรมก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่ง ดอกไม้ก็สดสวยงามมากทีเดียว ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งนู้นก็กำลัง ตกแต่งสถานที่ ให้สมบูรณ์แบบที่สุดให้พร้อม เพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานแล้ว วันงานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เอ่อเจ้าพิธี พิธีกรรมต่างๆก็จะ ก็จะจัด อยู่บริเวณนี้นะครับผมพื้นที่ตรงจุดนี้ก็ ก็ว่างพอสมควรนะครับตามตาราง พื้นที่ที่จัดเอาไว้เกี่ยวกับ ทางด้านประกอบพิธี ทางศาสนาเออทาง ศาสนพิธีนะครับตรงส่วนนี้ ก็ เจ้าหน้าที่ฝ่าย ประดับดอกไม้ก็ จัดแจง ตลอดเลย กะว่าให้สำเร็จเสร็จสิ้นภายในคืนนี้อย่าง แน่นอนไม่ให้ค้างไม่ให้ ผ่านไปด้วยดีให้ทำอย่างเสร็จสิ้นด้วยนั่นครูจักรพงษ์และครูสุรนันท์ที่ ท่านมีหน้าที่ฝ่าย ในส่วนดูแลในส่วนจัด ประดับประดาสถานที่ดอกไม้ให้ พร้อมที่จะ ดำเนินการในพรุ่งนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อนเนาะ
หน่อยพี่นก
สวัสดีค่ะวันนี้ท่านกับคุณครูกับอาจารย์จะให้เสร็จวันนี้เลยใช่ไหมฮะเนี่ยจะต้องให้เสร็จเลยเนาะ
เสร็จเลยครับวันนี้ครับได้อะไรได้รับเกียรติจากปรมาจารย์คุณครูจักรพงษ์เจิญสิริครับมาช่วยครับวันนี้
อ๋อ อ๋อ ก็ก็คือระดมเต็มที่ยังไงยังให้เสร็จ
ครับผม เพื่อความสวยงามเพื่อความยิ่งใหญ่ของเรางานของเราครับ
ให้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันนี้เนาะ โอ้ขอบคุณมากมายอันนี้ดอกไม้สดๆเลยเนาะ
ครับผมสั่งจากกรุงเทพมหานครครับสั่งจากฟาร์มกล้วยไม้เลยครับผม
อ๋อ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
จ้าขอบคุณมากมากเลยท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเร่งเอ่อเต็มที่นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายคุณครูผู้ช่วยก็มาดูแลผู้เห็นดูแลอันนี้อีกช่องหนึ่งก็คือเป็นช่อง YouTube เด้อแล้วอีกช่องหนึ่งเป็นช่องไลฟ์สดอยู่เนื่องจากอาจจะถ่ายทอดสด บางส่วนให้บรรยากาศว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกัน ค่ะก็คือ ขอขออนุญาตนิดหนึ่งชี้แจงหน่อยไลฟ์สดนี่อาจจะไม่ได้ไลฟ์ตลอดเนื่องจาก เนื่องเนื่องจาก อุปกรณ์คือโทรศัพท์นะดีแต่สัญญาณเน็ตไม่มาตรฐานทีนี้พอเสียงออกไปอาจจะอาจจะไม่ดีอันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถไปชมได้ที่ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามภาพบรรยากาศขอบคุณท่านผู้ชมสิบท่านชมอยู่ขณะนี้นะครับหาก ผิดพลาดประการใดหรือภาพบางส่วนที่นำเสนอไปไม่ครอบคลุมก็ขอประทานอภัยด้วยอย่างยิ่งทีเดียวมีผู้ช่วยบุญล้อมอยู่หมู่สิบ ก็น่าจะตั้งแต่เช้าละมั้งคงไอ้หมู่สิบน้องหนูน้องเนี่ยเนาะเออหมู่สิบเอ็ดขอโทษทีน้องสาวลืมผมก็อาจจะเพี้ยนไปบ้างเนาะขอโทษทีหมู่สิบเอ็ดน้องเขาก็มาดูแลช่วยเป็นกำลังใจ ให้ พนักเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกแผนกนั่นเองเนาะดูแลกันอย่างเต็มที่ขอบคุณสิบท่านยังอยู่กับพี่กับผมอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยยังยังชมอยู่ตอนนี้สิบท่านนะครับดอกไม้ เออผมขอถามคุณครูหน่อยดอกไม้นำมาจากที่ไหนอีกที่หนึ่งครับผมนำมาจาก
สั่งจากฟาร์มกล้วยไม้จากกรุงเทพมหานครเลยครับ
อ๋อโดยสั่งตรงมาเลยเนาะ
ครับสั่งตรงจากสวนเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ขอบคุณอย่างมากมาเลยโอ้โหเป็นธุระอย่างยิ่งเลย ดอกไม้แท้ๆสดๆเลยท่านผู้ชมจ๋า
เป็นดอกสดๆสวยๆครับ
ใช่ โอ้โห ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เยี่ยมชมบรรยากาศอยู่ตอนนี้
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามนะครับ
ขอบคุณมากท่านผู้ใหญ่หมู่หมู่เก้าก็มาร่วมดูแลความพร้อมอย่างยิ่งทีเดียวอันนี้ช่อง
ช่วย
YouTube เด้อดู
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าดูเฉยๆนะครับ
จะได้เผยแพร่เนาะอืม
ครับจะได้เผยแพร่ทางงานบ้านบ้านเรานะครับงานปีปีหน
ใช่ ใช่ครับผมขอบคุณมากเลยแล้วก็รบกวนแจ้งผลการรับชมเด้อท่านผู้ชมจ๋าจะให้กำลังใจทีมงานเราเนาะฝากฝากติดตามทุกช่องทางจะเป็นช่อง YouTube จะเป็นช่องของ Facebook Live ของดาริงก็ด้วยความยินดีนะครับผมอันนี้นี่บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ คุณครูงานผู้ช่วยผมขออนุญาตไปพาไปดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งเด้อให้กำลังใจอย่าลืมเด้อขอบคุณอย่างมากมาย ขอบคุณมากนะครับโอ้โหที่ชมอยู่ตอนนี้มีผู้ชมชมอยู่ด้วย อ๋อโอเคนะเดี๋ยวขอพามาด้านนี้ขออนุญาตอย่าโทรกลับอย่าโทรเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเพราะถ้าโทรมาแล้วสัญญาณผมจะเสียโอ้ต้องขออนุญาตปิดก่อนท่านผู้ชมที่ชมอยู่อย่าได้โทรมาเด้อเพราะว่าถ้าโทรมาเนี่ย มันจะทำให้สัญญาณเน็ตของผมนะเสียแล้วก็ ทำให้ภาพไม่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ โอเคอันนี้ผมพามาดู ตรงจุดนี้จุดที่ประกอบพิธีอยากไปครับมาได้เลยเนาะเนาะเนาะผู้ช่วยเนาะ พออยากมาครับ นี่คือบรรยากาศบรรยากาศ ตอนนี้จะแฉะนะผู้ชมน่าจะโดนฝนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาฝนตกก็เลยทำให้ ไอ้แฉะเนาะเดี๋ยวคุณดาริงจะพาไปดูบรรยากาศ อ่าตรงสอยดาวเนาะ เออขอบคุณสิบท่านน่ะ นี่ก็นี่ก็บานนี้ปัญหาอันนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอเพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ต้องกังวลเรื่องจะไม่เสถียรโอเคปะ ผมมีน้องช่วยเก็บภาพบรรยากาศตัวดีนี่ตัดต่อได้อันนี้ก็คือทีมงานอะไรเอ่ย คุณครูน่ารัก
มาโนเต สิบสี่
ไอ้ลูกสาวไปให้แล้วเมื่อกี้น่ะ จ้าเอาเอาไปสักพักน่ะเอาไปแล้วครับอืม จ้ะ ก็รางวัลก็มีหลากหลายมี เอ่อเยอะทีเดียว เจ้าที่กำลังใส่ ใส่ไฟนะครับ อืมจ้ะ มีหลากหลายรางวัลมีเอ่อ ผ้ามีที่นอน เราก็มี รางวัลเยอะทีเดียวท่านผู้ชม นี่มีจักรยานด้วยนี่ มีจักรยานเบอร์ สองสองห้านะครับ สองสองห้าจักรยาน มาดูเด้อ จ้า โอเค ได้พ่อดูอยู่พ่อดูอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนี่จ้ะ นี่ก็คือตอนนี้ตักแล้ว มาได้นะครับก็เปิดทำการแล้ว อืม ก็เปิดทำการอยู่ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังดูแลเทเสร็จแล้ว แล้วไม่ตักอ๋อตักมาแล้วเทลงแล้ว อันนี้บัตรละยี่สิบบาทนะครับ บัตรยี่สิบบาท โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ